เมื่อเผชิญกับภาวะที่ไม่มีลูกค้าหรือยอดขายไม่ดีนั้น คุณจำเป็นต้องปรับเปลี่ยนกลยุทธ์และหาวิธีใหม่ๆ เพื่อดึงดูดลูกค้าขั้นแรกคือการวิเคราะห์สาเหตุที่ทำให้ยอดขายตกต่ำ เช่นสินค้าหรือบริการไม่ตอบโจทย์ความต้องการของตลาด หรืออาจเป็นเพราะกลยุทธ์การตลาดที่ไม่มีประสิทธิภาพ จากนั้นควรปรับปรุงสินค้าหรือบริการให้ตอบโจทย์ลูกค้ามากขึ้น พร้อมทั้งใช้ช่องทางการตลาดออนไลน์และออฟไลน์ เพื่อเพิ่มโอกาสในการเจอลูกค้าใหม่ๆ การใช้โซเชียลมีเดียเพื่อโปรโมทสินค้าหรือบริการการเสนอโปรโมชั่นพิเศษ หรือการจัดกิจกรรมที่ทำให้ลูกค้าได้มีปฏิสัมพันธ์กับแบรนด์ของคุณก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่ดีนอกจากนี้การรับฟังความคิดเห็นและข้อเสนอแนะจากลูกค้าเพื่อปรับปรุงบริการหรือสินค้าให้ดียิ่งขึ้นก็เป็นสิ่งสำคัญเพราะจะช่วยให้ลูกค้ารู้สึกว่าพวกเขามีส่วนร่วมและถูกใส่ใจทั้งหมดนี้เป็นกลยุทธ์ที่สามารถช่วยให้แก้ไขปัญหาไม่มีลูกค้าหรือยอดขายไม่ดีได้